ดีค่ะ ช่วงนี้ฝนตกอากาศเย็นๆ คิวจะพาไปกินชาบูร้อนๆนะคะ ในสไตล์แคมปิ้ง ตามมาเลยค่ะ ร้านนี้นะคะชื่อว่าณตุลาค่ะ อยู่ที่ถนน อยู่ที่ซอยเทิดไทย 84/1 นะคะ ถ้าใคร อยากได้บรรยากาศแบบแคมปิ้งแคมปิ้งฝนตกปรอยๆอากาศเย็นๆอย่างเงี้ยค่ะกับชาบูร้อนๆนะคะก็แวะมาทานอาหารกันได้ที่ร้านชื่อณตุลานะคะ เนี่ยค่ะที่จะพาไปดูบรรยากาศคือแบบเฮ้ยบรรยากาศคือดีมาก ดีมากจริง เขาก็แบบกลัวเรามียุงนู่นนั่นนี่เนาะเขาก็มีเขาเรียกอะไรนะ ยากันยุงอย่างเงี้ยค่ะว่าให้เราฉีดด้วยแล้วก็มีดนตรีสด นี่ค่ะและนอกจากที่จะเป็นแค่ชาบูหม้อร้อนๆนะคะเขาก็ยังมีขายพวกเป็นอาราคาร์ทเป็นอาหารแบบจานๆด้วย เนี่ยค่ะก็เหมาะกับการมานั่งดินเนอร์ชิลๆเหมือนกัน นี่จ้ะ ถ้าใครแบบชอบบรรยากาศแบบนี้นะคะ ก็ตามกันมาได้เนาะที่ร้านนี้ ราคาอาหารแล้วก็รสชาติอาหารคิดว่า ก็ถูๆไถๆค่ะสำหรับคิวเนาะ แต่บรรยากาศได้เลย ก็ดูกันไปเรื่อยๆนะ สำหรับคิววันนี้ก็ไปก่อนนะ บ๊ายบาย